นี่ครับ หอมกับเห็ดนะครับ The onion and the mushroom.
ไม่หล่อเลย ถ้าจะถ่ายก็ไม่บอก
โอ้โห กล่าวแทน
เอ้า แอบถ่าย แต่นี้โอเค หล่อแล้ว หั่นไก่นะครับ
พูดไปด้วยว่าทำอะไร
กำลังหั่นไก่ ไก่นี้เรากินบนบก เราไม่ลากไปกินในน้ำ เพราะเราไม่ใช่โบโซ ถ้าโบโซจะไก่นี่จะเอาไปกินในน้ำ
ไม่ต้องบรรยายเยอะนะขี้เกียจแปล
ถ้ามันชิ้นแบบนี้ก็ต้อง
เนี่ยประมาณหั่นแบบนี้
ต้องแทง
ไม่ไม่ไม่ใช่ คุณหั่นยาวอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็หั่นเฉียงอย่างนี้ให้มันแบบตรงกลางเงี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอมันสุกแล้วมันจะเป็นในนี่สวยเอาประมาณนี้ ไม่ใช่เป็นก้อนแบบนั้น
ตรงนี้เป็นก้อนหมดเลยนะ
ก้อนอ่ะเขาเอาไปนึ่งเอาไปตุ๋น ถ้าเป็นแกะก็หั่นเฉียงอย่างเงี้ยยาว
ไม่รู้เนาะ ก็บอกว่าหั่นไม่เป็นก็ยังบอกอยู่
ก็ฝึกไง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ในนี้ ใช่ให้ครบห้านาทีแล้วมันก็ตัดออก
วิธีหั่นไก่ต้องหั่นสไลด์นะครับ ไม่ใช่หั่นแบบเป็นลูกเต๋านะครับ
ครับเมนูนี้ก็เป็นต้มข่าไก่นะครับ So I'm going to make the coconut uh, chicken in coconut milk. Prepare the mushroom.
เราจะทอดพริกนะครับ Fry the dry chili to put in the soup. เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ Let's start. แล้วก็ใส่หัวกะทินะครับ coconut milk.
Coconut milk head
ใส่หมดเลย
ใช่ไหม
ครับ พอกะทิเดือดก็ใส่เครื่องนะครับ So when the coconut milk boil, so I'm gonna put the galanga and onion. ใส่ข่ากับหอมแดงนะครับ เครื่องเยอะมาก แล้วก็เอ่อตะไคร้ lemon grass ส่วนใบมะกรูดใส่ที่หลังนะครับ So the kaffir lime leaf, I put I will put it later. ครับพอสมุนไพรหอมดีแล้วก็ใส่ไก่นะครับ When everything ready, put the chicken. พอไก่สุกแล้วใส่พริกขี้หนูไปนิดนะครับ เพื่อความเผ็ด So I put a little chili to make it spice. ครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ Add the kaffir lime leaves. หอมมาก Smell so ก็ใส่หางกะทินะครับ So add a little more coconut milk, but this one not too rich.
โอเค แล้วก็ปรุงรสนะครับ ใส่ส้มมะขามนะครับ tamarind sauce Just ใส่ทีละนิดละหน่อยนะครับ Put little by little first and then you taste it. Bit more. หลังจากนั้นต้องใส่มะนาวด้วยนะครับ อันนี้คือใส่ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะครับ And after you put the lime แล้วก็ใส่เอ่อ I don't know what you call coriander or parsley, I'm not sure, but it may be parsley. ใบเลื่อยนะครับ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อย And this uh, coriander put after. Put the parsley first. Mm. So not spicy. I'll add more chili. ใส่น้ำมะนาวนะครับ lime juice. น้ำปลานิดหน่อยนะครับ fish sauce. อืมมะนาวนิดอร่อยละ แล้วก็ใส่เห็ดนะครับ mushroom ครับก็ปรุงรสได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักชีนะครับ Last step gonna put uh, coriander. Okay. Finish now. I'm gonna show you guys. เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะครับ จะปิดไฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ Already finished. And ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆ So last step we put the dry chili. Stir. โอเค เรียบร้อย finish.
ไปสร้างบ้านแปดบ้านเลย
อุปกรณ์ของก็มี
อืม อร่อยนะแต่ยังไม่เปรี้ยว
นี่กินนะกินนะ
อย่ามันกัดเอา กัดเอา
มาขึ้นมานี่มาขึ้นมา
มันกัดเอาเดี๋ยวมันกัดเอา
มามาหอมที่มาหอมที่
เดี๋ยวมันกัดเอาเดี๋ยวมันกัดเอา
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมา
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ขาเปิดดำปีเลย อืม
อย่าไปยุ่งกับมัน มาลีมันโหดร้ายมาลีมันใจดำ มาลูกมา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 เอาไม่ไปเอาไม่ไปออกเอาไม่ไปออก
อืม
เอาไม่ไปออก
มองกล้องมองกล้องก่อนนี่ ดูตัวหอม
ตัวเหม็น จุ๊บก่อน
กลัวไม่รักเหรอทำไมต้องสลับกันฮะ หืม
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ไม่กลัวไม่รักฮะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เสียงอะไรลูก ถ้าอุ้มอ่ะอีนี่จะเป็นเรื่องทันที ต้องอุ้มนางเท่านั้นถ้าอุ้มนางแล้วอีนี่อยู่ด้วยอีกแต่ที่อยู่ด้วยนางก็จะขู่ ห้ามอุ้มนะห้ามอุ้มตัวใดตัวหนึ่งห้ามอุ้ม
เอาละเริ่ม
นางก็ห้ามอุ้มถ้าอุ้มนางแล้วนางจะขู่ ไทนี่ ไทนี่